สวัสดีค่ะ ช่วงนี้ไลฟ์เรื่องความสัมพันธ์เยอะนะ มีข้อมูลมาให้แบบว่า ให้ไลฟ์เรื่องนี้นะคะ มีคนส่งอะไรมาแน่เลย มากระตุ้นให้มีไลฟ์เรื่องนี้ วันนี้มาอยู่ในสวนนะคะ สวน อืม เป็นแบบ พลังงานดีมาก วันนี้ก็น่าจะดาวน์โหลด channel รัวๆเหมือนเดิมนะคะ เป็นสายแบบ พูดโดยที่ ใช้ปัญญา intuition นะคะ คืออะไรที่ไหลออกมาก็คือ อันนั้นคือข้อมูลที่จะต้องให้คุณในวันนี้นะคะ ไม่เคยเตรียม ไม่เคยเตรียมเป็นไลฟ์ที่ไม่เคยเตรียม เพราะฉะนั้นใครติดตาม Angel Guide เนี่ยบางทีบางคนเลยต้องดูย้อนหลังนะ เพราะว่า ไม่ทันไม่ยอมประกาศว่าไลฟ์เมื่อไหร่นะคะ และยังคงทำตัวเหมือนเดิมด้วยนะ ควรจะสนใจบ้างไหมอะไรเงี้ย ผู้บริโภคเขาจะอยากรู้เวลาอะไรเงี้ย แต่ว่าไม่เป็นไร เรารู้ว่าแบบใครก็ตามที่มานะคะ ไม่ใช่เรื่องบังเอิญสวัสดีค่ะพี่กาย ถ้าเราเจอคนที่ความสัมพันธ์เนาะ เริ่มเลยนะคะ ถ้าเราเจอความสัมพันธ์ที่เรารู้สึกว่าเราควบคุมไม่ได้และรู้สึกกังวลเนาะ แล้วเราจะจัดการกับมันอย่างไรเนาะ ต้องบอกก่อนว่าจริงๆแล้วอะ ความท้าทายของความสัมพันธ์อะ มีน้องนกมาให้กำลังใจด้วยอยู่ข้างหน้า <laughs> สวัสดีค่ะ ในความสำคัญอะความสัมพันธ์อะมัน challenge ความท้าทายอะมันอยู่ตรงที่ว่าความสัมพันธ์อะมันเป็นอะไรก็ตามที่ควบคุมไม่ได้เลยค่ะ <laughs> ไม่ว่าจะเป็นพ่อแม่สามี หรือแม้กระทั่งแฟนสมมติว่าคุณอะชอบผู้ชายคนนี้มากๆอะคุณก็ไม่สามารถบังคับให้เขาอะจะรักหรือไม่รักหรือจะชอบหรือทำดีกับคุณได้หรือไม่ได้ถูกไหม และเนี่ยมันเป็นเป็นอะไรที่มันท้าทายมากเลยนะ ความสัมพันธ์จึงเป็นอะไรก็ตามที่ทำให้เราเติบโตมากๆมากๆเออ โชคดีมากเลยที่มาเจอไลฟ์นี้ขอบคุณมากนะคะนางฟ้าพี่กาย เดี๋ยวใครมาเห็นก็โชคดีมากๆเลยนะคะ ก็จะมีความสัมพันธ์ที่ดีนะคะ อืม ก็จริงๆแล้วนะคะ เออแล้วเราจะทำยังไงล่ะ ถ้ามันควบคุมไม่ได้อะในความสัมพันธ์เนาะ สิ่งที่มันอยากจะบอกเพื่อนๆก็คือ ไม่ต้องทำอะไรค่ะ ใช้คำนี้ไม่ต้องทำอะไรค่ะ เราแค่วางใจ วางใจ สมมติว่าอันนี้คือสิ่งที่บินทำมาตลอดกี่ปีนะ เกือบแปดปีในการที่จัดการเรื่องความสัมพันธ์เนาะ แล้วบินก็รู้เลยว่าจริงๆแล้วจักรวาลอ่ะเขาดูแลเราตลอดเลยนะ เรื่องความสัมพันธ์ ตั้งแต่ตอนที่บินรักคนคนหนึ่งมีชอบคนคนหนึ่งมากๆ วิ่งตามวิ่งตามวิ่งตามอยากเจอเขามากๆ แต่ทำยังไงก็ตามเนี่ยก็ไม่สามารถจะเจอได้ เออ เพราะว่าเนี่ยบางทีการที่เขาอ่ะ การที่เขาวิ่งหนีเรานะ จริงๆแล้วอ่ะมันก็คือการปกป้องอย่างหนึ่งของจักรวาลเหมือนกันนะ เพราะว่าจริงแล้วพอเรากลับมาดูความสัมพันธ์ของเราจริงๆแล้วอะพอเรากลับมาดูย้อนกลับมาแบบดูสี่ห้าปีย้อนหลังเลยนะกลายเป็นว่าเพื่อนๆรู้ป่าวว่าการที่เขาวิ่งหนีเรามันกลายเป็นเรื่องโชคดี เออ วินเป็นสิ่งที่วินกลับมาดูแล้วก็เออจริงว่ะโชคดีว่ะที่เขาวิ่งหนีเราในตอนนั้นเพราะว่าจริงแล้วเราสองคนไม่มีอะไรที่แมทช์กันเลย มีแต่อีโก้ของเราที่มีความยึดอยากควบคุมให้เขาได้อย่างใจของเราเพื่อนๆอันนี้แพงมากเลยนะ เพราะฉะนั้นน่ะเวลาที่เราเจอความสัมพันธ์ที่เราควบคุมไม่ได้ไม่ว่าจะเป็นคนรักหรือแบบเป็นเป็นแบบว่าพ่อแม่เลยนะเราไม่สามารถจะควบคุมได้สิ่งที่เราทำได้คืออะไร ไหนไหนใครเข้ามาดูไลฟ์ฝากบอกสิลองเม้นดิลองทายดิสิ ลองเม้นดูสิว่าจริงแล้วสิ่งที่เราทำได้ในความสัมพันธ์เนี่ยมันคืออะไร เออลองทายกันสิไม่มีใครทายแล้วก็ไปกันแล้วนะคะไม่เป็นไรนะคะคนที่ใช่ก็จะมาเห็นเองสิ่งที่มินอยากจะบอกก็คือสิ่งที่เราทำได้ในความสัมพันธ์ก็คือการปล่อยวางและไว้วางใจ ว่าจักรวาลนะดูแลความสัมพันธ์ให้กับเราเสมอ และจินตนาการแต่ภาพที่เราปรารถนาที่จะให้มันเกิดขึ้นอ่ะยกตัวอย่างอ่ะยกตัวอย่าง อย่างคนที่มินบอกว่ามินเคยรู้สึกว่ามันเป็นไปไม่ได้แล้วก็วิ่งตามแล้วเขาก็วิ่งหนีแล้วบางทีพอเราวิ่งหนีเขาก็วิ่งตามเป็นความสัมพันธ์ที่ toxic ใช่ไหมถ้าเกิดใครดูไลฟ์ปีเมื่อวานนะกลับไปดูย้อนหลังแล้วนะคะ twin flame คืออะไรไอ้วิ่งตามวิ่งหนีคือ toxic ยังไง แล้วพอเราอะ รู้สึกว่าเฮ้ยมันเหนื่อยวะวิ่งไปวิ่งมาเหนื่อยงง <laughs> วิ่งไปวิ่งมาเหนื่อยเว้ยไม่รู้จะทำยังไงและจริงๆวิ่งตามวิ่งหนีมันไม่ได้เป็นแค่ชายหญิงนะมันเป็นได้ทั้งความสัมพันธ์ระหว่างเรากับแม่ เรากับเพื่อนเรากับเงินได้หมดเลยนะอันนี้คือแบบว่าเป็นเรื่องเดียวกันหมดเลยนะเออ สิ่งสำคัญก็คือพอมันเกิดแบบเนี้ยสิ่งที่เราทำก็คือเราต้องวางใจ และรู้ว่าภาพที่เราปรารถนาเป็นอย่างไรมากกว่าเช่นอย่างคนที่แบบบินอะวิ่งตามวิ่งหนีอะไรน่ะบินก็แบบรู้สึกว่าบินอยากเจอเขาขอให้เราได้เจอกันแล้วก็จบกันในชาตินี้ด้วยดีเนี่ยเราเป็นสิ่งที่เราปรารถนาเลยนะ คือเรารู้ว่าจริงๆอะยังไงความสัมพันธ์ระหว่างเรากับเขามันเป็นไปไม่ได้ เราก็มีแต่ภาพที่เราปรารถนาว่าเราได้เจอเขายังไงได้คุยกันยังไงและได้เคลียร์ใจกันยังไงเพื่อนๆเชื่อไหมการที่เขาวิ่งหนีเราอะ วิ่งหนีเราจริงๆแล้วมันคือสิ่งที่จักรวาลปกป้องเรานะ เออหรือบางทีการที่คนคนหนึ่งอะไม่ดีกับเราหรือปฏิเสธเราอะหรือลูกค้าบางคนปฏิเสธเราอะมันคือสิ่งที่จักรวาลปกป้องเรานะเอออันนี้พูดเลย อันนี้คือสิ่งที่บินเจอมาเยอะมากๆแล้วบินก็ get เลยแล้วก็รู้สึกว่าอ๋อมันไม่ match กันมันคนละคลื่นกันเลยเราไม่สามารถช่วยเขาได้จริงๆเราไม่สามารถอยู่ด้วยกันได้จริงๆในภพชาตินี้อะไรอย่างเงี้ยแล้วมันกลายเป็นว่าเราขอบคุณแล้วสิ่งที่เราต้องการคืออะไรในความสัมพันธ์นี้พอเรากังวล สิ่งที่บินทำก็คือบินจะเห็นภาพเลยว่าสิ่งที่บินปรารถนาบินบอกจักรวาล บินปรารถนาให้ความสัมพันธ์นี้เป็นยังไงเช่นถ้าเขาอ่ะเป็นคนที่ใช่ของเรา ก็ขอให้เราอ่ะได้คู่กันแต่ถ้าไม่ใช่ก็ขอให้จบกันด้วยดีอันนี้คือสิ่งที่ปรารถนาจะให้เป็น หรือว่าคุณอ่ะอาจจะมีความสัมพันธ์ระหว่างอะไรดีพ่อแม่ เออคุณอาจจะแบบว่าขอให้พ่อแม่กลับมาเข้าใจเรา มีเมตตาปล่อยวางอารมณ์โกรธได้ดีขึ้น หรือกลับมาทำสมาธิกลับมาเจริญภาวนาอันนี้คือภาพที่เราอาจจะเห็นภาพเขาแล้วก็อวยพรเขา ทุกๆครั้งที่เรานั่งสมาธิแผ่ความรักความเมตตาให้กับเขา และเห็นว่าเขาจะดีขึ้นยังไง ใช้ภาพนี้เสมอหรือแม้กระทั่งกับแฟนบินตอนนั้นทะเลาะกันเยอะมากค่ะเพื่อนๆสิ่งที่บินเห็นนะบินบินเห็นแต่ว่าอันนี้ไม่ใช่ของจริงอันนี้ไม่ใช่ความจริงความจริงเนี่ยมันเกิดจากอดีตที่เราเคยสร้างไว้ แล้วพี่ก็เห็นภาพอย่างเดียวเลยค่ะเพื่อนๆว่าความสัมพันธ์เราดีขึ้นยังไงและเขาน่ารักกับเราขนาดไหน แล้วกลายเป็นว่าเพื่อนๆเชื่อไหมว่าหลังจากนั้นอะ ผ่านไปสักเดือนสองเดือน มันได้จริงๆมันได้จริงๆแม้กระทั่งคนที่เราวิ่งตามเขาวิ่งหนีอ่ะมันกลายเป็นว่าโอเคมันจบกันด้วยดีจริงๆเขาขอบคุณเราเราขอบคุณเขาแล้วจบกันด้วยดีแบบที่แบบ โอเคมากๆใช้คำนี้ เป็นแบบที่เราเขียนไว้เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราต้องทำเวลาที่เรากังวลเรื่องความสัมพันธ์คืออะไรคะเพื่อนๆง่ายมากๆเลยค่ะคือถ้าเกิดใครสามารถทำได้นะก็คือเขียนว่าแบบคุณปรารถนาจะให้ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาคนที่คุณมีความสัมพันธ์ที่ไม่ดีด้วยเป็นอย่างไร เช่นสมมติว่าคุณชอบคนคนนี้อยู่ อาจจะปรารถนาให้เขาเป็นแฟนคุณแต่มันรู้สึกถึงความเป็นไปได้เป็นไปไม่ได้อย่างเงี้ยคุณก็อาจจะเขียนไปบอกว่าแบบเออปรารถนาจะให้เขาเออ รักกะ ได้รักกันครองรักกันในชาตินี้ถ้าเป็นสิ่งดีงามสูงสุดระหว่างเราทั้งคู่ แล้วก็ส่งเป็นใบสั่งงานจักรวาลค่ะแล้วก็มอบให้จักรวาลดูแลเป็นแบบที่คุณแบบ ถนัดอาจจะเขียนมาว่าจักรวาลคะช่วยดูแลความสัมพันธ์นี้หน่อยหนูปรารถนาเป็นแบบนี้ แล้วแต่จักรวาลจะเห็นสมควรค่ะคือเปิดช่องให้จักรวาลทำงานด้วยนะเพื่อนๆไม่ใช่ว่าแบบ จะควบคุมอย่างเดียวเพราะในความสัมพันธ์นะเราไม่สามารถควบคุมได้ถูกไหม ในความสัมพันธ์ไม่ว่าอะไรก็ตามความท้าทายมันก็คือคุณไม่สามารถควบคุมได้แต่แม้กระทั่งกับลูกค้าเออใครแบบไม่ได้อินเรื่องความรักเนาะ อาจจะแบบอยากให้ลูกค้าคนนี้ตอบเราดีๆจ่ายเงินให้เราแบบง่ายๆสบายๆ หรือว่ากับคนขายอ่ะพี่ไก่ใช่ไหมพี่ไก่ขายที่ดินใช่ไหมเออกับคนขายที่ดินขอให้คนขายที่ดินของเรานะเขาแบบหาลูกค้ามาให้เราแบบง่ายๆสบายๆแล้วเขาดูแลเราดียังไงแล้วก็หลังจากนั้นก็ปล่อยวางให้จักรวาลจัดการค่ะ เพราะว่าในความสัมพันธ์น่ะ เราไม่สามารถจะควบคุมอะไรได้เลยใช้คำนี้ เราควบคุมไม่ได้เลยและเราก็แค่แบบวางใจว่าถ้าเกิดเขาว่าดีเหมาะกับเราคือเป็นคำนี้เลยนะ ถ้าเขาเหมาะกับเราอ่ะเขาจะได้อยู่เคียงข้างเรา เขาจะได้อยู่คู่เราหรือเขาจะได้ขายที่ดินให้กับเราหรือเขาจะได้เป็นลูกค้าเรา เขาจะมาเจอกับเราในเวลาที่เหมาะสมอันนี้คือสิ่งสำคัญในการที่ เราจะต้องรู้เลยในความสัมพันธ์หรือแม้กระทั่งครูกับลูกศิษย์ก็ตามสมมติว่าคุณอยากมีลูกศิษย์เนี้ยถ้าเขาไม่พร้อมที่จะเป็นลูกศิษย์ของเราเราจะบังคับให้เขาเป็นลูกศิษย์เราได้ไหม ก็ไม่ได้อยู่ดี เพราะว่าถ้าถ้าลูกศิษย์ถ้าครูพร้อมลูกศิษย์มาแต่ถ้าลูกศิษย์ไม่พร้อมที่จะให้เราสอนอะเราก็บังคับให้เขาเรียนไม่ได้ถูกไหมอันนี้คือสิ่งที่ คือทุกๆความสัมพันธ์นะว่าเราไม่สามารถควบคุมได้สิ่งที่เราทำได้คือแค่วางใจและอวยพรและเห็นภาพที่เราปรารถนาแล้วก็ส่งไปให้กับจักรวาลจัดการนะคะจักรวาลจัดการเสมอเท่าที่ผ่านมาตลอดห้าปีที่ผ่านมาปีนเห็นภาพแล้วก็ปีนก็แบบบินไม่รู้จริงๆนะว่าวิธีนี้คือวิธีการเสก ซึ่งแบบปีนอะสุดท้ายอะคนที่บินวิ่งตามเขาสี่ปีที่แล้วใช่ไหม กลายเป็นว่าเราได้คุยกันจริงๆทั้งที่ตอนแรกเขาวิ่งหนีบีแต่สุดท้ายเขาเป็นคนเปิดโอกาสเองที่ให้เราอะได้คุยกับเขาและได้เคลียร์ใจก่อนที่เขาจะมีไปมีแฟนในของเขาเนาะ ซึ่งแบบ มัน Amazing มากเพื่อนๆซึ่งมีก็แบบค่อนข้างเชื่อมากๆแล้วบีก็เลยพอมีกลับมาตระหนักรู้บีก็รู้สึกว่าอ๋อเนี่ยมันคือการสิ่งที่จักรวาลจัดการนี่เอง อืมมันคือสิ่งที่จักรวาลจัดการให้เรา เพราะฉะนั้นอ่ะเพราะฉะนั้นอ่ะสิ่งที่คุณปรารถนาคุณจะได้รับอยู่แล้วนะคะอันนี้คือถ้าเมื่อไหร่ที่คุณมีความกังวลเรื่องความสัมพันธ์นะคะ ทำแบบนี้ เนาะแล้วก็ มาแค่นี้สั้นๆเพราะเดี๋ยวเราจะไปกินข้าวนะคะแล้วก็มีคนชมว่าเราสวยจุงนะคะก็อยากจะมาประกาศด้วยว่าเบนจะมีกลุ่ม coaching นะคะเป็น coaching แบบกลุ่มในเรื่องของการเยียวยาความสัมพันธ์ You can heal your own relationship นะคะคุณเท่านั้นแหละที่จะเป็นคนแก้ความสัมพันธ์หรือจัดการความสัมพันธ์ของคุณให้ดีขึ้นได้ โดยจะใช้วิธีการนะคะให้เป็น coaching แบบกลุ่มตอนนี้มีคนลงมาแล้ว สองคนนะคะก็จะรับอีกสองคนเท่านั้นนะคะแบบบังเอิญมากเมื่อวานไลฟ์แล้วอยู่ก็พูดขึ้นมาแล้วมีคนสนใจทันทีสองคนนะคะ ก็จะเป็นคลาสทั้งหมดสี่ครั้งนะคะผ่านออนไลน์ซูมนะคะวันจันทร์นะคะสองทุ่มถึงสี่ทุ่มนะคะทุกๆวันจันทร์นะคะวันเดือนพฤษภาเริ่มตั้งแต่แปดพฤษภาเป็นต้นไปนะคะอืม ก็อันนี้เป็นสิ่งที่จักรวาล inspire มาให้ทำนะคะ ก็จะมีในเรื่องของ coaching แบบใช้คำถามชุดคำถามเพื่อให้คุณเข้าใจตัวเองและเข้าใจต้นตอทำไมคุณถึงจะมีความสัมพันธ์แบบนี้ทำไมถึงเจอเพื่อนแบบนี้เจอสามีแบบนี้ทุกอย่างมีเหตุและปัจจัยและส่วนมากเดี๋ยวก็เกิดจากพ่อความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับตัวเองคุณกับพ่อแม่และคุณกับจักรวาลเนี่ย คือส่วนมันคือความสัมพันธ์ใดๆก็ตามอ่ะมันเกิดเริ่มต้นจากความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับตัวเอง และคุณ กับพ่อแม่อันนี้คือจุดเริ่มต้นเลยอันนี้คือราก พอคุณเห็นรากแล้วคุณจะเริ่มมีสติรู้ตัวแล้วคุณสามารถเลือกสิ่งใหม่ได้ให้กับตัวเอง แล้วคุณสามารถเข้าไปดูได้จริงๆว่ามันเฮ้ยมันจริงหรือเปล่าแล้วบิ๊กก็จะมีเทคนิคต่างๆในเรื่องของชุดคำถามแล้วก็สมาธิ เพื่อให้คุณเยียวยาในระดับลึกนะคะอันนี้คือเป็น coaching group ที่เพิ่งได้ข้อมูลมาวันนี้ข้อมูลดาวน์โหลดรัวมากเพราะฉะนั้นเหลือสองคนเท่านั้นนะคะราคา หกพัน บาทสี่ครั้งครั้งละ หนึ่งพันห้าร้อย เท่านั้นแล้วก็เออคือต่อชั่วโมงก็ประมาณห้าร้อยบาท <laughs> จริงๆแล้ว เพราะฉะนั้นก็คุ้มมากเลยนะคะ แล้วก็เป็น demo คือครั้งแรกในการ coaching ในความสัมพันธ์ครั้งอื่นก็อาจจะมีอีกเรื่อยๆนะคะ แต่ว่าอันนี้เป็นครั้งแรกก็เลยจะไม่แน่ใจว่าจะเป็นสี่หรือห้าครั้งรอดูว่าบินต้องการให้ทุกคนได้รับผลลัพธ์ที่ปรารถนากลับไปค่ะถ้าเกิดคุณมีความสัมพันธ์ที่ไม่ดีความสัมพันธ์มันมีผลหมดเลยนะ มีผลทั้งเรื่องงานเรื่องเงินเรื่อง เอ่อ มันไม่ได้แค่แบบแฟนอะพูดเลยมันมีผลต่องานเงินลูกค้าอะไรเงี้ยหมดเลยเพราะฉะนั้นถ้าเกิดคุณเยียวยาได้คุณรู้ต้นเหตุทำไมลูกค้าไม่มา ทำไมฉันถึงไม่กล้านะทำไมฉันก็ไม่กล้าที่จะเอ่ยปากพูดหรือขาย มันมีเหตุมีปัจจัยหมดเลยค่ะเพื่อนๆถ้าสนใจก็ทักบินมาที่ ไลน์ แอท แองเจิลไกด์บายบินนะคะก็รับอีกสองท่านเท่านั้นนะคะสองท่านสุดท้ายเท่านั้นนะคะทักมานะก็เจอกันนะคะและแอด Happy สงกรานต์ Day นะคะแล้วก็มีโปรเออโปรโมชั่นสงกรานต์นะคะก็คือ นอกจาก coaching กลุ่มนะคะสี่คนนะคะเออ รับแค่สี่คนนะคะเออในราคา หกพัน บาทแค่สี่ในสี่ครั้งนะคะวันที่แปดพฤษภาเป็นต้นไปนะแล้วก็นับไปเลยสิบห้าพฤษภา ยี่สิบสองแล้วก็ยี่สิบเก้าไหมเออพฤษภาวันจันทร์ซึ่งเวลาเวลา วันเวลาในการ coaching เนี่ยเปลี่ยนได้เดี๋ยวเราคุยกันได้นะคะก็คือจะเป็นเดือนพฤษภาสี่ครั้งนะคะแล้วก็ยังมี coaching ส่วนตัวค่ะ แบบกับบีนะคะสามครั้งนะคะราคาเพียง หนึ่งหมื่น บาท สามครั้ง หนึ่งหมื่น บาทคุ้มมากเพราะเป็นส่วนตัวแบบ private coaching ดูแลกันยาวๆนะคะเออดูแลดูแลยาวให้คุณปลดล็อกรัวๆนะคะก็ เออ บินแถมอีกเออพอโปรสงกรานต์นะให้ถึงสิบเจ็ดเอ่อเมษายนนี้เท่านั้นนะคะก็คือจะแถม มี follow up call นะคะโทรคุยกันอีกครึ่งชั่วโมงคือนอกจากสาม อะไรนะสามครั้งหกชั่วโมงแล้วยังคุยกันอีกครึ่งชั่วโมงคือรวมแล้ว หกจุดห้า ชั่วโมงในราคา หนึ่งหมื่น บาทเท่านั้นนะคะคือคุ้มสุดๆเลยนะคะ อืมจากราคาแบบ สองหมื่น กว่าบาทนะคือลดไปครึ่งหนึ่งเออคุ้มมากนะคะก็ถ้าใครสนใจก็ทักมาที่ ไลน์ แอท แองเจิลไกด์บายบินนะคะเป็นมาแค่นี้นะคะเพื่อนๆขอบคุณทุกคนนะคะที่ไว้วางใจบินนะคะ Happy สงกรานต์ Day นะคะเดี๋ยวเจอกันใหม่หลังสงกรานต์นะบ๊ายบาย